สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง นะครับมาแล้วครับพี่น้องของดีว่างามจากช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเมื่อนี้บ้าวาที่กะพาพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มวัยรุ่นเลี้ยงงัวครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกที่ น้องชายเพิ่น มีงัวอยากจะแบ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นที่เริ่มหัดเลี้ยงงัวแล้วก็มีงัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับเคยพาพี่น้องมาเยี่ยมแล้วรอบหนึงมื้อนี้น้องเพิ่นว่า มีของดีแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาครับพี่น้องเรื่องเล่าใน EP นี้สิเป็นจังไดสำหรับผู้หางัวเลี้ยงใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องพิมพ์นิยมแบบแม่นี่นะครับมักแบบมีเขามักแบบหัวโลนมื้อนี้มีหลากหลายให้ชมด้วยครับพี่น้องผู้จาพูดคุยทักทายกับน้องชายไปจังไดนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ของทางช่องพี่ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับผม บางคนบางท่านก็ดีคุณเคยกับผมนะครับผมครับมอสชินวัตรฟาร์มครับผมมื้อนี้ก็สิมีวัวครับมาแบ่งปันครับผมเกษตรกรครับวันนี้มีอยู่5ชุดครับผม ไม่ว่าจะเป็นแม่ทองครับไซส์ใหญ่ๆครับวันนี้มีแต่ไซส์150บวกๆเลยครับผม
เอา ครับผมเอา
แม่ลูกซื้อ2ใน3ก็มีให้ครับผม
ครับผมเดี๋ยวก่อนไปรับชมแต่ละตัวฝากที่อยู่ช่องทางติดต่อที่ตั้งฟาร์มจังหน่อยนะครับ
ครับ เบอร์โทรติดต่อครับ093ครับ570ครับ9704ครับผม ID Line สิเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับผม Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผมส่วนพิกัดครับผมตั้งอยู่ที่บ้านหนองหนูทับม้าตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม ครับผมเอานี่แหละครับใบหลุนเลี้ยงงัวมาแต่ก่อนก็อยู่ม.4
ครับ
ปีนี้ก็ขึ้นม.5แล้วครับผม
ครับผม ครับ
ก็ถือว่าเลี้ยงงัวอยู่ หลายนะครับวันนี้เอามาแบ่งอยู่5ชุดนะครับฝากพี่ฝากน้องเฮา
ครับผมวันนี้มีอยู่5 ชุดครับ
นะครับเอาใจสายมักเฟรมใหญ่ก่อนเลยครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งตัวแรกก่อนนะครับเอาแม่นี่นะครับเฟรมใหญ่เลยนะครับถือว่าไผกำลังหานะครับร้อยนี่เฟรมนี่สีนี่ครับพี่น้องถือว่าแม่นี่ตอบโจทย์เลยนะครับสีแดงเข้มนะครับผม
ตัวนี้ท้อง6เดือนนะครับผม
ท้องกับ
ตัวนี้ท้องปอเช่ครับผม
เจ้าปอเช่
ปอเช่ครับ6 เดือนครับผม
เอาตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อย6เดือน
ครับ
นะครับ
ความสูงอยู่ที่150บวกๆนะครับ
เอาวัดเรียกส่วนสูงได้แล้ว150บวกบวกเลยนะครับพี่น้อง
มีบวกแน่นอนครับแต่ว่าตีตามให้ที่150ครับผม
นี่ครับ ครับพี่น้องตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยด้วยเนาะ
ครับผมมีคลิปวิดีโอการตรวจครับ
ตรวจอัลตราซาวด์นะครับเฟรมใหญ่ลูกที่เท่าใดอยู่ในท้องเพิ่นครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่2ครับผม
ลูก2ค่าท้องนะครับพี่น้องลูกตัวที่2อยู่ในท้องเพิ่น
ครับ
ก็ถือว่า นะครับไผมักสีนี่นะครับผมบ้านเฮาเอิ้นสียังครับมอด
สีบักตาลสุกครับผม
สีบักตาลสุกครับพี่น้องสีบักตาลสุก นะครับเบิ่งครับเฟรมใหญ่เลยเอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับน้องมอดตัวแรกนี่
โตนี่เอาไว้ที่59,000ครับผม
59,000ครับพี่น้อง
ครับต่อได้นะครับผมส่วนการขนส่งนี่ผมจะส่งขนส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
นะครับ ครับผม
ภาคอื่นอยากได้สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมถ้าราคาตรงกันส่งให้ฟรีแน่นอนครับ
เอานะครับผมผู้ใดสนใจเฟรมใหญ่ๆครับพี่น้องแม่นี่สีบักตาลสุกเบิ่งครับ ความเข้มความโบดของเพิ่นเบิ่งครับโครงสร้างใหญ่นะครับผมตำนี้มีหม่องไหนบ่ครับ
ตำหนิน้องมีนมติงเป็นกระโพดนิดนึงนะครับผม
ติงเม็ดข้าวโพดนะครับอย่างมีรอยนึงไม่ครับเล็กๆเลยครับพี่น้องนะครับผมกับร้อยนี่เฟรมนี่ผมให้เบิ่งความใหญ่ยาวของเพิ่นรอบๆตัวเบิ่งทางท้ายครับพี่น้องนะครับ นี่ครับผม สวยๆเลยนะครับแม่ท้อง เอาท้องกับเจ้าปอเช่นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์เฟรมใหญ่โค้งสร้างใหญ่นะครับเบิ้งยืนเทียบส่วนสูงกับเจ้าของเพิ่น นะครับนี่ครับสูงใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้เชื่องพร้อมนะครับจับจูงได้หลายท่านว่าไว้ผู้เฒ่าเลี้ยงสิปลอดภัยบ่งัวใหญ่ไปนี่
เชื่องครับผม รับประกันความเชื่องครับ
เอานะครับปลอดภัยแน่นอนครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆเลยสำหรับงัวหนองมอดครับพี่น้องก็ถือว่า คุณภาพมาตรฐานการรับประกันครบสากลทุกอย่างนะครับผมภาคอีสานส่งฟรี 50,000กับอีก
9,000ครับผม
9,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องแม่ที่แรกครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับผมนี่ครับ
ต่อได้ครับผม
ครับโทรก่อนเด็กก่อนนะครับพี่น้องเบิ้งคลิปแล้วฝากกดโทรเลยไปมักเฟรมนี่นะครับผมท่องเรียบร้อยนะครับสุดคุ้มราคานี่ผมบอกเลยว่านะครับเป็นช่วงราคาที่เหมาะกับคนหาวัวเลี้ยงนะครับผมเอาราคากำลังขยับขึ้นก็ตัดสินใจครับพี่น้องถ้าไปซื้อช่วง ราคาขยับขึ้นแพงแล้วก็สิว่าได้งัวแพงนะครับดีได้ถูกๆเลยต่อไปเป็นแม่หัวโล้นทองครับพี่น้อง
สาวท้องแรกครับผม
นี่ก็ออกสีแดงคือกันครับพี่น้องนะครับผมแดงเข้มโบดส่วนสูง
50 บวกๆครับ
150บวกนะครับผมเป็นสาวทองแรกป่ะครับ
แมนครับสาวท้องแรกครับ
สาวทองแรก
ตัวนี้ท้องกับพริกแดงได้5 เดือนกว่าครับ
ทองหาเดือนกว่าพริกแดง SK 581นะครับผมก็คือแดงพ่อแดงล่ะพี่น้องได้สาวทองแรกได้สดได้สวย นะครับผมหัวโล้นเฮ็ดเขาให้ หัวโล้นนะครับผม
หัวโลนแต้งครับผม
นี่ครับขั้วหางเลี่ยมโตดี
ทำเขาเรียบร้อยครับ
นะครับตัวนี้ตำหนิมีตรงไหนไหมครับ
ตัวนี้ไม่มีตำหนิครับ
ตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องรับประกันไม่มีตำหนิส่งฟรีทั่วภาคอีสานถึงหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับผมเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวที่ 2
ตัวนี้เปิดไว้แค่ 49,000 ครับผม
49,000ครับพี่น้องถามว่าตะกี้งัวเฟรมนี่พี่น้องซื้อได้เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์มาครับขันเฟรมแบบนี้ซื้อในราคาเท่าไหร่ย้อนหลังไปนะครับช่วงราคาพีคๆครับพี่น้องช่วงนี้ก็ถือว่าราคาเหมาะกับคนอยากได้งัวเลี้ยงขายเขาหน้าพื้นที่ว่างมีเฟี้ยงอัดไว้แล้วหางัวไปกินเฟี้ยงกินหญ้าน้ำไห้น้ำหน้าครับพี่น้องเกี่ยวเข่าออกแล้วคันแท้หน้าหญ้าเคี้ยวๆมาเอางัวไปกินครับพี่น้องนะครับผมเอา40,000กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาททองพริกแดง SK 581 5 เดือน
ครับผม
นะครับผมประกันทองให้ครับพี่น้องเอาตัวที่2นะครับตัวนี้ นะครับเอาปักหมุดมาฟาร์มเพิ่นกะเอานะครับผมบ้านใดก็ครับผมปักหมุดมา
บ้านหนองโน่ทับมาครับตำบลหนองคู่ครับอำเภอนาดูนจังหวัดสารคามครับผม
ครับผมเอานะครับมาง่ายๆครับพี่น้องบรรยากาศทงไฮทงหน้านะครับหน้าหนองมอด เอางัวมาเลี้ยงอยู่ทงนะครับผมฟาร์มเพิ่นก็ถือว่ามีงัวให้เลือกอีกนะครับตัวเถียวมาออกกล่องก็มีตัวอยู่ในคอกยังไม่ได้ออกมาก็มีครับพี่น้องต่อไปเป็นแม่ลูกเนาะ
เป็นแม่ลูกครับผม
แม่ลูกพี่น้องนะครับลูกสาว
เป็นแม่ลูกแรกนะครับ
พี่น้องแดงจนแข็มจนฉ่ำเลยครับพี่น้องบ่แดงแต่แขวครับคู่นี้แม่ลูกสีนี่ออกมาให้ลูกสีออกมาเป๊ะเลยครับพี่น้องคู่นี้ แม่ลูกสวยๆเป็นลูกแรกเนาะ
ครับผม
แม่ลูกแรกนะครับผมลูกกี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ลูกอายุ1 ปีนะครับ
ลูก1 ปีแม่ทับไปครับผม
แม่ทับได้2 เดือนครับ
แม่ทับได้2 เดือนตรวจหรือยังครับ
ตัวนี้ยังไม่อัลตราซาวด์นะครับตัวนี้
ยังไม่ได้ยืนยันอัลตราซาวด์เนาะแต่ว่าพันได้2
แมนครับ
เดือนแล้ว
แมนครับรอบกว่าๆครับผม
เอา แม่ ผสมตัวใดไหม
ผสมแม่ผสมกับช็อกโกแลตครับลูกสาวเป็นวีโก้2 ล้านครับ
แม่ผสมช็อกโกแลต UNC17 ได้2 เดือนแล้วนะครับยังไม่ยืนยันการตรวจท้อง
ครับผมตัวนี้ยังไม่รับประกันนะครับ
ลูกสาว เป็นลูกของ
วีโก้ครับผม
วีโก้2 ล้าน
1 ปีครับ
นะครับอายุ1 ปีพี่น้องเบิ้ง เอาแม่กะร้อยตอนนี้ครับส้นสูง
แม่อยู่ที่147ครับผม
แม่147นะครับผมลูกกะใหญ่ไก่สิถุมเพียงแม่แล้วเอามักซื้อ2ไปรุ่น3เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไป67,000ครับ
67,000 บาทซื้อ2ลุ้น3นะครับเป็นคู่แม่ลูก ลูกสาววีโก้2 ล้านแม่ทับช็อกโกแลต UN417 ได้2 เดือนยังเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องคู่นี้ เบิ้งครับ
น้องเพื่อนสิเป็นเขาเอิ้นนี่ยังครับอยู่หลังนะครับผม
พี่น้อง อ๋อนี่ครับผมนะครับ เอาฉีดไอเวเม็กจะเข็ม2 เข็มก็หายแล้ว
ฉีดแล้วครับ1 เข็มครับผม
เอาฉีดให้1 เข็มแล้วเนาะ
ครับผม
ผู้เอาไปกับซ้ำอีกจะเข็มหนึ่งครับพี่น้องหายแน่นอนนะครับผมยูตะนอกครับพี่น้องนี่มียูตะนอกนิดนึงนะครับผม
นอกนั้นไม่มีตำหนินะครับ
นอกนั้นไม่มีตำหนินะครับ60,000กับอีก
7,000 บาทครับ
7,000 บาทต่อรองได้คู่แม่ลูกนะครับผม ซื้อ2ลุ้น3สีแดงเข้มๆนะครับผมมักเฟรมนี่ตัดสินใจได้ครับพี่น้องคู่แม่ลูกเอาต่อไปนะครับแม่ใหญ่มากอีกแล้วครับพี่น้องนะครับตัวนี้งัว นะครับเป็นแม่ลูกเนาะ นะครับเป็นแม่ลูกเอาเดี๋ยวเบิ่งกันครับผมครับผมมาดูคู่แม่ลูกอีกหนึ่งคู่นะครับลูกตัวเมียสวยๆนะครับแม่เฟรมใหญ่ผมว่ามี150เท่าไหร่ครับ
50 บวกๆแล้วกันครับผมตีต่ำนะครับ
นะครับ 50บวกตีต่ำด้วยครับพี่น้องแต่ว่าวัดจริงผมว่าน่าจะเกิน155แน่นอนลูกสาวได้จักเดือนแล้ว
ลูกสาวอายุ3 เดือนครับผมเป็นลูกของซิโก้
ลูกสาว 3เดือน ลูกสาวของพ่อ
ซิโก้ครับ
เจ้าซิโก้นะครับผมเป็นลูกตัวที่
เป็นลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2ครับพี่น้องคู่แม่ลูกเบิ้งครับแม่เฟรมใหญ่นะครับพี่น้องแม่ใหญ่
ง่ายคักเลยครับแม่เพื่อนครับ
ลูกสวยครับพี่น้องลูกโค้งสร้างกับมาทางแม่เลยนะครับผมนี่ครับ โอ้เฟรมใหญ่นะครับผมเปิดไว้ร้ายมาได้ครับคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้55,000ครับ
50,000กับอีก5,000ครับพี่น้องว่าเอาแบบนี้เอาแบบไหนได้ลูก
สุดคุ้มครับ
นะครับเอานะครับเจ้าซิโก้ครับราคาถูกเลยครับพี่น้องผมบอกเลยว่าในราคานี้นี่ สุดคุ้มแน่นอนนะครับผมกับลูกสาว เจ้าซิโก้นะครับผมเป็นลูกตัวที่2แม่เป็นเขาบีหรือเห็ดเขาครับ
เขาบี้ครับผม
แม่เป็นเขาบีเด้อครับพี่น้องเบิ้งนะครับแม่มี155บวกนะครับหนาลึก กระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับผมลูกก็ถือว่า ลึกขึ้นกันครับพี่น้องอันนี้ยังน้อยอยู่นะครับจักเดือนก็ครับลูกสาวอ่ะ
2 เดือนกว่านี่ครับผม
2 เดือนกว่ามากขนาดนี้พี่น้องนะครับผมในราคา
55,000ครับ
55,000 บาทต่อรองได้นะครับผม
อีสานส่งฟรีครับผม
นี่ครับภาคอีสานส่งให้ฟรีครับไกลกับเรื่องคุยราคาการขนส่งเอาแต่ในภาคอีสานนี่บริการส่งฟรีจ่ายแต่ค่างวดบ่ได้จ่ายค่ารถ
แมนครับ
นะครับผมเอาต่อไปคู่สุดท้ายครับผมนะครับผมแม่สวยลูกเด็ดเดี๋ยวคู่สุดท้ายไปชมกันครับพี่น้องผ่านมานะครับ2ทองกับอีก3คู่ครับพี่น้องมีทั้งเบิด5ชุดนะครับ นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นทีมงานเพิ่นไล่มาให้เบิ้งครับพี่น้องไล่ลูกมาอยู่น้ำแม่แล้วครับพี่น้องนะครับผมลูกสาว ย่างเทพเลยครับพี่น้องเบิ้งแม่นี่ บ้านเฮาเอิ้นงวดไทยกลางนะครับออกเป็นลูกผสมบรามัน
งวดดุกหมูครับ
ลูกอยู่น้ำแม่ตัวที่ใดครับ
เป็นตัวแรกครับผม
ลูกแรกนะครับผมอันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับนี่อยู่น้ำแม่นี่ตัวแรกลูกใหญ่หนาลึกเลยแล้วครับพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่น นะครับได้จักเดือนแล้วครับลูกสาว
8-9 เดือนนี่ครับ
8 ถึง 9 เดือนนะครับลูกสาวได้ประมาณ8 ถึง 9 เดือนนะครับ
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ลูกสาวช็อกโกแลต UN 417นะครับผมของวิไลฟาร์มนะครับเบิ้งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
ครับผม แม่ท้อง
นี่ครับ
ได้4 เดือนครับกับเจ้าโชค
นะครับแม่ท้อง4 เดือนกับเจ้าโชคนะครับผมก็ถือว่าCY 178เนาะ
ครับผม
เจ้าโชคนะครับผมอันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับผม นี่ครับ บ่เป็นเสียกไปได้ครับพี่น้องนะครับผมเอาซื้อ2ได้3ประกันท้องนะครับแม่ท้องช็อกโกแลต
ประกันทองครับ
UNC 17ลูกสาวเจ้าโชค ใหญ่ๆหนาๆลึกๆเลยครับพี่น้องคู่นี้ตำหนิบ่มีจังมองนะครับเนาะ
ตำหนิไม่มีครับผม
ตำหนิบ่มีจังมองนะครับผมเอาลูกพึ่งหัดผูกเสียกครับพี่น้องนะครับผม นะครับอยากดิ้นจักหน่อยนะครับเปิดไว้หลายไปได้ครับคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้ที่ 55,000 ครับ
50,000กับอีก 5,000 บาทต่อรองได้นะครับผมลูกสวยๆเทพๆแม่กะท้องเรียบร้อยนะครับประกันท้อง นะครับประกันส่วนสูงแม่อยู่ที่135บวกไปหา137เนาะ
ครับผม
35บวกไปหา137นะครับ
อ้วนครับรับประกันความอ้วนเลยหนาตำเต้น
นี่ครับหนาตึกเลยครับพี่น้องนะครับอ้วนหนาตึกเลยตาลูกนะครับก็ถือว่าแม่นี่ให้ลูกเทพอยู่ครับพี่น้องทรงลูกดีนะครับเบิ้งลูกเพิ่น เฟรมใหญ่ๆหนาๆลึกๆเลยครับพี่น้องนี่ให้เบิ้งลูกสาวเพิ่น โอ้สวยครับพี่น้องลูกสาวเบิ้งนะครับ ใหญ่หนาเลยนะครับตัวนี้เบิ้ง ความลึก เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับคู่นี้เปิดไว้ที่
55,000 บาทครับต่อรองได้ครับ
55,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้อง มาเยี่ยมมาชมมาเบิ้งคอกมาเบิ้งหอดนาคอกนาฟาร์ม บ้านใดครับผม
บ้านหนองโนทับม้าครับตำบลหนองคู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเท่านี้แหละครับ
ครับผมเอานะครับผมสนใจแต่ละตัวว่าจะเป็นแม่ลูก เทพๆครับพี่น้องแม่ลูกสวยๆนะครับผมมีทั้งหมด3คู่นะครับงวดทองอีก2ทองครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมโทรมา ต่อรองพูดคุยเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทรอีกครั้งครับผม093ครับ570ครับ9704ครับผม
ครับผม
ID Line เบอร์เดียวกันครับผม Facebook ชินวัฒน์ราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม
ทักทายมาได้ครับพี่น้องช่องทางนะครับผมตอนนี้ก็
ครับ
ราคากับพ่อจื้อพ่อจับพ่อขายครับพี่น้องนะครับพ่อซื้อได้ละ
แม่นครับผม ครับ
นะครับซื้อขายกันในราคานี่ก็ถือว่าเป็นราคางัวที่บ่ได้สูงจนเกินไปพี่น้องผู้กำลังหางัวเลี้ยงตัดสินใจช่วงนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ท่องนะครับผมอย่ารอไปโดนก็ดีครับพี่น้องเบิ้งคลิปแล้วมักสนใจแม่ทองเฟรมใหญ่ๆเนี่ยตัวแรกนี่ก็ว่าคักแล้วครับพี่น้องนะครับมักซื้อ2ได้3ก็มีนะครับสองทองสวยๆบ่ว่าจะเป็นแม่ทองครับพี่น้องนะครับหัวโล้นตัวนี้แหละครับนะครับ เปิดไว้40,000กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องหรือมักเฟรมใหญ่ๆถือว่าเป็นเฟรมนิยมบ้านเฮาพี่น้องผู้เลี้ยงกับงัวใหญ่งัวงามปานนี้ นะครับ ในราคา50,000กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องเอาที่คอกหนองมอดครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มวัยรุ่นเลี้ยงวัวนะครับผมอยู่ม.5แต่ว่ามีวัวหลากหลายให้พี่น้องเข้าได้เลือกก็ถือว่าน้องเพิ่นเลือกที่จะ นะครับ ตามรอยของพ่อเพิ่นนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยล่ะนะครับหลายท่านก็ที่คุณนาคุณนายกับน้องมอดนะครับผมฝากพี่ฝากน้องอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมเอาถ่ายคลิปทักทาย FC ฝากหา FC จังหน่อยนะครับ
ครับผมท่านไหนที่สนใจครับผมเขามาชมหน้าคอกหน้าฟาร์มไหนครับผมว่าผมมีเยอะครับผมเริ่มต้นราคาหลักพันก็มีให้ชมครับอยู่คอกครับบ่ได้ออกมาให้เบิ้งครับผม
ครับผมหลักพันก็มีครับพี่น้องมีเงินพัน
แม่นครับเริ่มต้นราคาหลัก
อยากได้งัวเลี้ยงกระทักมาได้ครับพี่น้อง
2-3 พัน add ไลน์มาเลยครับผมส่งรูปให้เบิ้งครับผมมีให้ทุกราคาครับผม
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเอางัวงามมาแบ่งปันครับผม
ครับผม
ครับผม
เอานะครับมักแบบไหนชอบแบบไหนในงบประมาณเลือกมาได้เลยที่คอกน้องมอสมีให้เลือกครับพี่น้องครับพี่นี่ก็จากได้พี่น้องมาเท่านี้ขอบคุณน้องมอสหลายนะครับผมสวัสดีครับ
มีเยอะ สวัสดีครับ